นี่คือการสาธิตการตำข้าว อ่ะ อ่า สบายดีท่านผู้ชมก็พบกับอีกเช่นเคยเนาะกับทีมงานวิถีชนบท ซึ่งว่ามื้อนี้เราก็สิมาลมกันเรื่องเล้าข้าวหรือว่าที่ภาษาไทย ภาคกลางเอิ้นว่ายุ้งข้าวเนาะ ก็สำหรับ เล้าข้าวเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่ง สถาปัตยกรรมของคนบูฮานและก็ถือว่ามีความจำเป็น สำหรับชาวนาในสมัย ก่อนเนาะเพราะว่าหลังจากชาวนาเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ สิเฮ็ดเล้าไว้ไว้เพราะว่าไว้เก็บรักษาข้าวเปลือกเพื่อจะไว้กินแล้วก็ไว้ขาย ซึ่งว่า ลักษณะของเล้านี่มันก็สิแตกต่างกันไปแต่ละท้องถิ่น ซึ่งว่าการปลูกเล้านี่เพิ่นจะนิยมกัน ปลูกใกล้กับเฮือนแล้วก็เล้าข้าวเนี่ยก็ยังเป็น ที่เก็บเมี้ยน อุปกรณ์ในการเฮ็ดนาต่างๆบ่ว่าจะเป็นคาดเป็นไถ เป็นแอกเนาะ แล้วก็ข้างๆเล้านี่เพิ่นสินิยม เฮ็ดคก คกมองไว้ตำข้าวเนาะหลังจากตักข้าวออกมาจากเล้าแล้วเพิ่นก็สิไปตำ ในคกข้างๆเล้านี่เนาะเดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมไป เบิ่งว่าเล้าแบบลาวบูฮานลาวเดิมเนี่ย เพิ่นสร้างจังใดแล้วก็เป็นแบบใดเนาะไปชมกันเลย
สำหรับการปลูกเล้าของคนบูฮานนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเล้า เอ่อ ถือว่าเป็นบ่อนเก็บเมี้ยนเสบียงอาหาร พืชผลทางการเกษตรต่างๆเนาะ ก่อนจะปลูกเล้านั้นก็ต้องได้หาฤกษ์งามยามดี การตั้งเสานั้นก็ต้องได้ตั้งเสาแหกก่อน มื้อปลุก สำหรับไม้ที่จะเอามา สร้างเล้านั้นก็ต้องเป็นไม้ที่ลำซื่องาม และเป็นลำที่ปลอดบ่มีตาและก็บ่เป็นแมงเนาะ เนื่องจากในสมัยก่อนเนี่ย มีไม้หลาย การที่จะปลูกเรือนหรือปลูกเล้านี่ แม่นเพิ่นใช้ ไม้ทั้งหมดเนาะ รูปทรงที่นิยมปลูกกันก็คือ เป็นทรง จั่ว หลังคานั้นมุงด้วยไม้ เล้านั้นจะเป็นเล้าที่ยกสูงจากพื้นดินเนาะ เพื่อว่า รับประกันบ่ให้น้ำ ไหลเข้าเล้า ซึ่งว่าเฮ็ดให้ข้าวนี่เปียกน้ำ นอกนั้นก็เพื่อกันสัตว์ป่าเข้ามากินข้าวในเล้า ด้านหน้าของเล้านี่จะปลูก หานยื่นออกมาเป็นเสียเล้า เพื่อว่า เพื่อวางบันไดแล้วก็เพื่อ ง่ายต่อการ ปีนเข้าไปในเล้า ด้านในของเล้านี่จะโล่ง พื้นเล้าปูด้วยไม้ และฝาก็ปูด้วยไม้ที่แข็ง ซึ่งว่าเพื่อรับน้ำหนักของข้าว โดยไม้ที่จะตัดเอามาเฮ็ดเล้านั้นแม่นเพิ่นจะตัดเอาตามโซก ซึ่งว่าเพิ่นจะใช้ศอกวัดแทก แล้วก็นับโซกเล้าไปพร้อมเนาะ สำหรับการปลูกเล้านิยมปลูกห่างจากตัวเรือนนี่ประมาณ หนึ่งหาห้า เมตร และจะปลูกเสลียงกับตัวเรือนเนาะ เพราะว่าบูฮานเพิ่นจะมีความเชื่อ เพิ่นจะบ่ปลูกเล้าอยู่เซิงหัวเรือน เพิ่นเชื่อกันว่าจะเฮ็ดให้คนในเรือนนี่เจ็บไข้ได้ป่วย สำหรับด้านข้างของเล้าเพิ่นก็จะต่อกระเทิบออกมา เพื่อว่าเป็นบ่อนไว้ครกตำข้าวเนาะ ซึ่งว่าครกตำข้าวนี่จะมีอยู่สองแบบ คือแบบใช้มือตำแล้วก็ใช้ตีนเหยียบ นอกจากการหาฤกษ์งามยามดีก่อนจะปลูกเล้าแล้วนั้น คนบูฮานเพิ่นยังมีข้อห้ามในการปลูกเล้าอีกหลายอย่าง เช่น ห้ามสร้างเล้าไว้เทิงหัวบ่อนนอน เพราะเชื่อกันว่าจะเป็นการนอนหมุนเข้า จะเฮ็ดให้คนในครอบครัวนี่เจ็บป่วย ห้ามหันประตูเล้าเข้าหาเรือน เพราะว่าจะเป็นการเที่ยวเข้าเที่ยวออกยาก ห้ามสร้างเล้าขวางตะเว็น และไม้ที่ม้างออกจากเล้านี่ห้ามเอาไปเฮ็ดที่พักอาศัย มื้อวันศีลห้ามตักข้าวออกจากเล้าหรือห้ามตำข้าวเนาะ ปัจจุบันข้อห้ามเหล่านี้ก็ยังเหลือเพียงแต่บางข้อเท่านั้นเนาะ
เอ่อโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิมาสาธิตการตำข้าวโดยโคกโมงเนาะเพราะว่านี่สังเกตเบื้องเบื้องเล้าข้างๆเล้าเนี่ยเพิ่นจะปลุกเสียออกมาแล้วก็จะมีโคกโมงตักข้าวออกจากเล้าแล้วก็มาตำอยู่นี่อ่าสิสาธิตให้เบื้องการตำการตำข้าวนี่คนหนึงเป็นผู้เหยียบเนาะแล้วก็จะมีอีกคนหนึงนั่งอยู่นั่นเพราะว่าเวลาเราเราจะได้อันเขาขึ้นอย่างว่า คนเข้าขึ้นเนาะเออคนหนึ่งต่ำคนหนึ่งคนเข้าเปลือกขึ้นให้มันละเอียดเนาะนี่คือการสาธิตการตำข้าวอ่ะอ่าท่านผู้ชมเนี่ยเวลาตำข้าวนี่คนหนึ่งจะเป็นผู้เหยียบแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ท่าไฟเข้าขึ้นจังซี่คนหนึ่งเหยียบแล้วผู้หนึ่งก็นี่เพื่อว่าให้ข้าวนี่มันเป็นข้าวสารแบบละเอียดดีนี่โอเคเดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเล้าอีกหลังหนึ่ง เอ้ท่านผู้ชม นี่ก็เป็น เล้าอีกหนึ่งหลังเนาะ แต่ว่าเล้าเนี่ย แบบทรงนี้คือเป็นแบบเล้าของ ชนเผ่าภูไทยเมืองวังอ่างคำแต่ลักษณะเด่นของเล้านี่ก็คือ เสาเล้าจะไม่ได้ฝังดิน จะหยองไว้ อยู่เทิง เดี๋ยวเราไปเบิ่งแบบละเอียดกัน ลักษณะของ เล้าแบบภูไทยนี่เสาเล้าจะอยู่ทางนอก แต่ฝาจะอยู่ด้านใน
ลักษณะรูปทรงของเล้าในแต่ละท้องถิ่นก็จะแตกต่างกันออกไป สำหรับหลังแบบที่สองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็ แบบเสาจะอยู่ด้านนอก ฝาจะอยู่ด้านในเสา เพื่อว่าเฮ็ดให้โครงสร้างนี่แข็งแรงแล้วก็เพื่อ ปิดรูหรือว่าช่องว่างต่างๆของไม้เพื่อว่า ป้องกันบ่ให้ข้าวเนี่ย ไหลออกหรือว่าตกค้างตามฝา แต่ในบางท้องที่ฝาเล้าเพิ่นจะแอ้มด้วยฝากระตาด และเพิ่นก็จะเอา ขี้งัวขี้ควาย ผสมกับดินเหนียวแล้วก็แกลบ มาโบกทับฝาไว้ เพื่อปิดรูของฝา เพื่อว่าบ่ให้น้ำเข้าเมื่อเวลาฝนตก และก็เพื่อว่าป้องกันแมงไม้เข้า นอกจากเล้าจะเป็น บ่อนเก็บเมี้ยนข้าวหรือว่าเครื่องปลูกของฝังแล้ว นอกจากนี้ก็เล้าเพิ่นก็ยังเป็นที่เก็บเมี้ยนอุปกรณ์ทางการเกษตรเนาะ เช่นว่าคาด ไถ แอก ซึ่งว่าอุปกรณ์เหล่านี้สำคัญเมื่อเฮ็ดนาแล้วก็ เอามาเก็บรักษาไว้ ส่วนหลายเพิ่นจะเอาไว้ในเล้า หรือว่าตามฝาเล้าหรือว่ากองตะล่างเล้า เพื่อง่ายต่อการใช้เนาะ นอกจากการหาฤกษ์งามยามดีในการปลูกเล้า และข้อห้ามต่างๆแล้ว ก็ยังมีพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเล้าอีก เช่น พิธีเอาข้าวขึ้นเล้า เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วและตีข้าวแล้ว การที่จะเอาข้าวขึ้นเล้าแม่น ต้องได้หาฤกษ์งามยามดี ส่วนหลายแม่นเพิ่นจะเอาขึ้นมื้อวันจันทร์ วันพฤหัส และวันศุกร์ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเนาะ และก็ยังมีพิธีตุ้มปากเล้า หลังจากที่เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วชาวนาในสมัยก่อนนี่เพิ่นจะ ปิดปากเล้าไว้แล้วห้ามตัก ข้าวมากินหรือตักมาขายเด็ดขาด ส่วนที่จะนำมากินแม่นเพิ่นได้แบ่งไว้ต่างหากเนาะ รอท่าจนฮอดมื้อเดือนสามออกใหม่สามค่ำ จึงเฮ็ดพิธีเปิดประตูเล้าข้าวได้เนาะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นมื้อสันวันดี และยังมีพิธีสู่ขวัญข้าวอีก ในมื้อเดือนสามออกใหม่สามค่ำนั้นถือว่าเป็นมื้อสันวันดี มื้อเปิดประตูเล้าแล้วก็สู่ขวัญข้าว ซึ่งว่าเจ้าของเล้านี่จะกะเกียมพาขวัญน้อยแล้วก็ขันหมากเบ็ง ดอกไม้ ธูปเทียน แล้วก็เครื่องบริวารต่างๆ แล้วก็เชิญหมอขวัญน่ะเนาะ มาเฮ็ดพิธีสู่ขวัญข้าว เวลาจะตักข้าวออกจากเล้าจะใช้กระดองเต่าตัก แต่ในปัจจุบันพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้ก็ได้ค่อยๆจางหายไปกับกาลเวลา
อ่าเป็นอย่างไรท่านผู้ชม เรื่องราวของเราที่จบไปก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้บ่หลายกันน้อยเนาะสำหรับเล้าข้าวนี่เฮาก็คิดว่าแบบเป็นเรื่องที่ธรรมดาเป็นเรื่องที่ปลุกได้สบายแต่ที่จริงแล้วสำหรับคนโบราณแล้วการที่จะปลุกเฮือนหรือจะปลุกเล้านี่มันมีความละเอียดหลายอย่างเนาะท่านผู้ชมก็โดยเฉพาะก็ต้องได้หาฤกษ์งามยามดีเรื่องการปลูกเล้าแล้วก็ก่อนจะตักเข้าออกเล้าก็ต้องได้เบิ่งฤกษ์เบิ่งยามอีกเนาะโดยเฉพาะมื้อวันศีลห้ามตักเข้าออกจากเล้านอกจากนี้เรื่องของเล้าเนี่ยก็ยังบ่งบอกถึงฐานะของคนในสมัยก่อนเนาะสำหรับว่าถ้าเฮือนใดมีเล้าใหญ่ก็หมายความว่าเฮือนนั้นก็ฐานะดีเป็นเศรษฐีมีนาหลายมีงัวควายหลายเนาะจะบ่งบอกได้ถึงสถานะของครอบครัวได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มาฮอดนี้ก็คือสิจบคลิปไว้เท่านี้เลยเนาะท่านผู้ชมสำหรับเรื่องราวของเราก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็สิติดตามรับชมกันไปอีกในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราเนี่ยได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาอีกเนาะขอขอบใจ
มืดตึ๊บ